ผู้ชนะน็อกตะวันฉายอย่างมาซาอากิโนอิริผู้นี้เจอกับนี่ครับต่างชาติกล้ามล่ำเลยครับจากสวิตเซอร์แลนด์ครับซามิลามิรินะครับโอ้จอมหมัดหนักนะครับดูว่าจะเป็นอย่างไรครับ ทั้งคู่นะครับเจอกันนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ครับเดือนสิงหาคมนะครับปี สองพันสิบเก้า สองพันสิบเก้า ก็ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับผมที่รายการ k1 World Grand Prix สองพันสิบเก้า Japan versus World ไฟว์ versus ไฟว์ นะครับ Special Super Fight in Osaka นะครับ เป็นการที่เอาขนนักชกจากญี่ปุ่นครับเจอกับนักชกต่างชาติครับห้าต่อห้านะครับ ที่โอซาก้าประเทศญี่ปุ่นครับ เอาละครับมาดูดีกว่าว่าจะเป็นพันธุ์พืชครับดูตามรูปร่างนี่มาซากินี่ดูสูงลอยกว่านิดหน่อยครับแต่ว่าทางด้านของซามิลามิรินี่โอ้กล้ามล่ำกล้ามใหญ่อย่างชัดเจนครับ เปิดมาก็สาดแข้งใส่กันเลยทีเดียวครับจังหวะนี้ทีบซ้ายครับ ทางด้านของมาซากิ ซามิลามิรินะครับแชมป์จากสวิตเซอร์แลนด์ครับ กางเกงสีดำครับ footwork วนไปก่อนครับหมัดซ้ายเจอแข้งมาหมัดเย็บคืนครับ แคบเดินเข้าหาครับแข้งซ้ายมาครับ ทางด้านของมาซากิโนอิริผู้นี้นี่เชื่อว่าประชาชนพี่น้องชาวไทยนะครับน่าจะ รู้จักกันมาบ้างแล้วครับเพราะเขาคือผู้ที่เอาชนะน็อกตะวันฉายจนได้แชมป์ เฉพาะกาลนะครับของรายการวันแชมเปี้ยนชิพคิกบ็อกซิ่งครับแข้งขวา double แข้งครับทางด้านของซามิแข้งคืน double แข้งเหมือนกันครับทางด้านของโนอิริ ซ้ายไม่ถึงครับ แคบเดินออกมาครับทางด้านของซามิ มาซากิก็หันตามครับแข้งขวาครับ ทางด้านของซามิ ขวาคืนครับ มาซากิ ออกลุงมันออกอาวุธยาวไปก่อนครับอย่าเล้าหลาวนะครับอย่าเล้าเล่านะครับน้องบ่าวเพื่อนเล้าเล่าเดี๋ยวได้หล่อมยาวแล่จังหวะนี้กัน โอ้กระโดดเขาลอยสองชั้นครับตามด้วยหมัดครับแม่ตาด้านของมาซากินียังป้องกันตัวได้อย่างดีครับ แข่งมาแข่งไปครับสามิครับวนออกมาครับสามิ หมัดขวาครับของด้านของมาซากิ เข้ามาครับแข้งซ้ายครับหมัดซ้ายหนึ่ง สอง สามมาเป็นชุดแม่จะจระเข้ฟาดหางด้วยนะครับ ซ้ายครับเจอหมัดซ้ายคืนมาซากิเดินบทเดินบี้ครับเข่าขวาครับ ไม่ยอมให้เกิดระยะห่างนะครับมาซากิครับ สไตล์แบบนี้เลยครับเดินบทเข้าหาครับทีขวาครับมาซากิ มาซากินี่นักชกจากโอซาก้านะครับโอซาก้าญี่ปุ่นครับหมัดซ้ายครับซามิ มาซากินอกจากที่ได้แชมป์คิกบ็อกซิ่งก็เคยได้แชมป์คาราเต้นะครับ แชมป์ชินคาราเต้นะครับเคยได้แชมป์ของกอรี่ด้วยใช้ได้แชมป์ของครัชแชมป์ของ k1 นะครับ นอกจากนี้ครับมาซากิเคยได้แชมป์ของสภามวยไทยโลกด้วยนะครับ ในรุ่น หกสิบสามจุดห้า กิโลกรัมนะครับ แหมน่าสนใจครับมาซากิบูธนี้ครับหนึ่ง สองครับซามิถีบซ้ายซามิมาซากิเดินบทเข้าไปอัดหมัดเข้าไว้โอ้เจอหมัดคนลำตัวครับโอ้ลงไปนั่งเครงอยู่บนพื้นเลยครับผมจังหวะนี้ครับ โอ้ นี่ครับเดินแบบสไตล์เดียวกับที่ตะวันฉายโดนเลยครับ แคบเดินเข้ามาครับแข้งซ้ายครับจังหวะนี้ มาซากิเดินบทเดินบี้เข้าไปครับกระโดดเตะครับเจออัดลำตัวครับเจอเข่าขวาครับอัดซ้ายครับอัดซ้ายลำตัวมัดซ้ายครับลงเจอเข่าครับโอ้โห ถึงกับย่อเลยครับ ยดย่อเลยครับผมจังหวะนี้ต้องโดนนับที่สองครับ เหลือเวลาประมาณห้าวินาทีครับแข้งซ้ายครับมาซากิเดินบทเข้าไปครับแข้งซ้ายทางด้านของสามีเจอหมัดครับจังหวะนี้แข้งซ้ายครับสามีต้องถอยครับแล้วหมดยกพอดีครับไอ้ยาลังกาครับไอ้ยาลังกา แม่ นี่ครับ สไตล์แบบนี้เลยครับมาซากินะครับ โอ้ เดินบทเดินบี้เดินขยี้เข้าไปเลยครับมาซากิผู้นี้ครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่องโค้ชเชทีวีนะครับ ดูครับอัดลำตัวครับเวียงขว้าครับแล้วอัปเปอร์คัตขว้าแล้วมัดซ้ายครับ อืมก็คือโดนลำตัวเข้าไปแล้วชะงักก่อนนะครับ โทเข้าไปแล้วแบบช็อตเลยครับช็อตเออมัดเนี่ยมัดลำตัวพันนี้แหละแล้วเขาคว้านเราอัดมัดฮุกซ้ายกับเราซ้ายลำตัวแล้วแล้ววันเราอัดมัดซ้ายอีกทีครับย่อเลยย่อเขาเข้าวันเจอเขาเซ้ยนั่นไอ้ย่า นะครับ เจอหมัดอัดลำตัวจนย่อจนก้มเลยครับแล้วลงมาแล้วเจอเข่าครับ นี่ครับ เอา เทปนี้มาภาคนี้พอจะได้ ดูได้ศึกษานะครับว่าทางด้านของนักชกญี่ปุ่นผู้นี้ครับ มีความเก่งกาจเช่นไรครับ อยู่ดีๆก็โผล่โพล่งขึ้นมาในรายการวันแชมเปี้ยนชิพคือผมพากย์มวยญี่ปุ่นมาสักพักก็ได้เห็นมาสักพักแล้วนะครับแต่ว่านักชกชาวแฟนมวยพี่น้องชาวไทยหลายท่าน ไม่เห็นนะครับก็เลยอ้าวมีอะไรครับขอเวลานอกเกิดอะไรขึ้น อ๋อลืมใส่ฟันยางเอาลืมใส่ฟันยางเอาเราเดียวเดียวเลยน้องบ้าวไอ้ยาเดี๋ยวเดี๋ยวฟันให้เลยพันนี้ไอ้ยา ลืมใส่ฟันยางนะครับพี่เลี้ยงลงไปโอ้ อย่าเล่าล้าวเลยอย่าเล่าล้าวอ่ะมาว่ากันครับ ยกที่สองครับผมจังหวะนี้แข้งซ้ายครับไม่โดนครับ มาซากิเดินเข้าหาครับผมจังหวะนี้เดินบทเข้าหาครับ ไม่ยอมให้เกิดระยะห่างครับเดินบทเข้าไปครับแข้งซ้ายครับจังหวะนี้ เดินชิดเขาเลยครับเดินชิดเดินบี้เดินขยี้เดินติดทัทีขวาครับมาซากิ จังหวะนี้แข้งซ้ายไม่โดนครับซามิมาซากิเดินขยี้เข้าไปครับหมัดมาหมัดคืนครับมาซากิเดินเข้าหาครับหมัดขวาเข้าซ้ายครับ เข้าซ้ายมาซากิแข้งขวาครับทางด้านของซามิหมัดขวามิไม่โดนครับคล่อมไปหน่อยครับเดินบทเข้าหาหนึ่ง สอง สามครับติดการ์ดครับหนึ่ง สองติดการ์ดครับผลักออกมาครับซามิถีบขวาครับซามิ จังหวะนี้แข้งขวาซามิอัดหนึ่งสองมาซากิเดินบี้เข้าไปครับผลักออกไปผลักออกไปออกไปออกไปห่างๆอย่าเข้ามาแค่อย่าเข้ามาแค่ <laughs> อย่าเข้ามาแค่พี่เป้าอย่าเข้ามาอ่าอย่าเข้ามาแค่ก็คืออย่าเข้ามาใกล้ครับอย่าเข้ามาแค่หัวใจพี่ยังปรือโชนะครับจังหวะนี้เอาคำมัดซ้ายมัดซ้ายครับทางของซามิ เดินเข้าหาครับอัดลำตัวครับเจอผลักออกมาครับโอ้โหผลักเกือบกระเด็นเกือบยักหงายครับแข้งขวา สาดเข้าไปเข้ามาซากิ เดินบทเข้าหาผมจังหวะนี้ เดินบี้เดินขยี้เข้าไปครับ เดินขยี้เข้าไปครับขยี้เหมือนขยี้ผ้าเลยครับจังหวะนี้หนึ่งสอง มาครับซามิหมัดขวาครับซามิมาซากิเจาะขาเข้าไป เดินเข้าหาครับผมแข้งขวา แข้งขวาไม่โทษไม่แท้จังหวะนี้มา ว่าพลือครับอย่าลกลกนะครับซามิครับอย่าลกลก อย่าลกลกโดยได้พัดพกดังพึงนะครับจังหวะนี้ โอ้อย่าลกลกคืออย่าล้นลานครับ หมุนวนออกมาครับ ทางของซามิหมุนวนครับเจอหมัดดักแล้วเตะเจาะขาจากมาซากิ หมัดขวาไม่ถึงครับซามิ มาซากิเดินเข้าหาครับหมัดซ้ายหมัดขวาครับไม่โดนดีครับแข้งขวาครับเตะเข้าไป ผางเข้าให้ครับ จังหวะนี้ ว่าพลือครับอัดลำตัวครับหมัดขวาครับซามิแข้งซ้ายครับมาซากิเดินบทเข้าไปยังไม่หวั่นเกรงครับ เข่าซ้ายครับดักแทงสวยครับโอ้โอ้นั่งสุดเลยครับลงไปนั่งเครงอยู่บนพื้นเลยครับ เจอเขาเข้าไปเขาโอ้พี่บ่าวอายาจุกจุกเสียนแน่นเฟอจุกจานเลยพี่บ่าวเฮ้อแคนครับแคนอายาแคนแคนแปลว่าจุกนะครับ <laughs> อ่าครับกรรมการนับไปแล้วนะฮะมาซากิเดินบทเข้าไปครับ แข้งครับทางของซามิสามีวนออกมาครับ แขบเดินเข้าหาครับมาซากิ คำไว้ก่อนครับยังไงครับ ว่าพลือครับว่าพลือครับแข้งซ้ายครับชัดเข้าไปหนึ่งพางเดินเข้าหาจังหวะนี้ครับผลักออกมาก่อนออกไปอ่ากระโดดเข่าลอยหมัดขวาหมัดขวาเจอหนึ่งสองอัดลำตัวสามอัดลำตัวครับตัวสุดเลยครับ โอ้กล้ามซิกแพคลำตัวไม่ช่วยอะไรกรรมการโบกมือบายบายแยกย้ายสลายตัวเรียบร้อยหอยเสียบครับผมก็เป็นมาซากิโนอิริผู้นี้ครับ ชนะเทคนิคน็อกเอาท์ในยกที่สองครับผมประชาชนญี่ปุ่นชอบใจเลยครับปรบมือเลยครับ นี่ดูจำนวนผู้ชมของเขานะครับโอ้ สองสามชั้นนะครับ เยอะแยะครับ ไม่ไหวจริงๆครับโอ้โดนอัดเข้าไปครับ กล้ามหนากล้ามใหญ่ไม่ช่วยเลยครับผมจังหวะนี้ครับ โดนนวดเหมือนนวดแป้งครับ ดูครับเข่าซ้ายครับโอ้ดอกนี้ครับโอ้จุกเลยครับออกอาการครับแล้วไม่ไหวครับนั่งดีว่านั่งเคร่งดีว่าจังหวะนี้นี่ครับดอกนี้ผางเข้าให้ครับ จังหวะออกเข่าสวนหมัดนะครับโอ้นั่งเลยครับ แล้วดูจังหวะนี้ครับเข่าลอยสองชั้นครับหนึ่งสองครับเจออัดลำตัวอัดลำตัวที่เดิมครับแล้วลงไปนั่งเครงอยู่บนพื้นเลยครับ โอ้ลงไปตั้งคุ้มเลยครับดูครับหนึ่งสองครับ หนึ่งสองสามครับ อ่าหนังตั้งคุ้มดีว่าตั้งคุ้มเหมือนถึงทอมมันฮะ ตั้งคุ้มเหมือนถึงท่อมนะครับผมจังหวะนี้ อ่าสัมภาษณ์เขาซะหน่อยครับ อืม แม่ อุตส่าห์เห็นลิงเกิร์นะแต่ว่า thank you very much for support นะครับก็คือขอบคุณมากที่ทุกคนสนับสนุนผมนะครับแหมมีมีซับภาษาอังกฤษแบบนี้เขาพอได้แปลนะครับ